หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม SketchUp ลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเริ่มต้น ลงทะเบียนเข้าใช้งาน SketchUp นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นตัวซื้อขาดอีกแล้วนะครับ ความหมายคือถ้าเราจ่ายเงินซื้อปุ๊บนะครับ เราก็จะใช้ได้แค่ปีเดียวนะครับ ผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะว่าเป็นการเช่าซื้อแล้วกัน ก็คือใช้ได้นะครับ 1 ปี จากนั้นนะครับก็ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มนะครับ เพื่อใช้งานในปีต่อไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ SketchUp เนี่ยสามารถทดลองใช้งานได้ฟรีนะครับ ใช้งานได้ฟรีในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็ 8 วัน ความหมายคือถ้าเราอยากจะใช้งานโปรแกรม SketchUp นะครับ เราลงทะเบียนใช้งานเนี่ยนะครับ ทดลองใช้ฟรีได้ 8 วัน เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าเราลงทะเบียนใช้งานใช้ฟรี 8 วันทำยังไงครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นไอคอนนะครับโปรแกรม SketchUp 2024 นะ Layout กับ Style Builder นี้ไม่ใช้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลยครับ คลิก 2 ครั้ง 1 2 จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ก็รอโปรแกรมเปิด คือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเปิดนานเหมือนกันนะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว คือ SketchUp เนี่ยที่ผมนะครับทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ สอนเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน SketchUp 2024 นะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Welcome to SketchUp นะครับ แล้วก็บอกเวอร์ชันว่า SketchUp 2024 ซึ่งปกติเนี่ยเวลามันมีเวอร์ชันใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่การันตีว่าหน้าต่างตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้ครับ จะมีคำว่า Welcome ยินดีต้อนรับนะครับ ตกใจด้วยนะ เอาเสียงเข้มนิดนึง Welcome ยินดีต้อนรับ Sign in to access your subscription or trial นะครับ trial นะ ก็คือลงทะเบียนนะครับนะลงทะเบียนนะครับ เพื่อเข้าสู่การใช้งาน subscription นะครับไอ้ subscription นี่แหละก็คือตัวที่ผมบอกก็คือเราต้องจ่ายรายปีนะครับ ลงทะเบียนเข้าเป็น subscription รายปี หรือ trial ก็คือทดลองใช้นะครับ โอเค เราก็ sign in ครับ จากนั้นมานะครับมันก็จะไปเปิดนะครับเว็บนะเบราว์เซอร์นะครับของนะครับที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะลิงก์กับ Microsoft Edge นะ โอเค บริเวณด้านนี้ครับ เรามาดูกันครับ ด้านขวานี้ Trimble อย่างที่บอกไว้นะว่า SketchUp ในวันนี้ไม่ใช่ของ Google นะครับ เป็นของ Trimble เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Trimble เองเขาจะมี Trimble ID นะครับ ซึ่งมันจะใช้งานผ่าน Trimble Connect นะครับ ก็เดี๋ยว Trimble Connect ก็คือเป็น web base นะครับ เป็นเว็บไซต์นี่แหละ ให้คนในวงการออกแบบก่อสร้างเนี่ยมาทำงานร่วมกันได้ โดยสามารถจะเปิดไฟล์พวก AutoCAD นะ DWG SketchUp ไฟล์ IFC นะครับ มาทำงานร่วมกันได้เป็นทีมนะครับ ซึ่งมันแจกฟรีนะ มากับ SketchUp อยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เราคงจะไม่ใช้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เราคงไม่ create a Trimble ID นะครับ แต่เรามาตรงนี้ดีกว่า all All นะครับตรงนี้ นะหรือ เราจะลงทะเบียนผ่าน อีเมลครับ ผมก็ sign in with Google นะครับ จากนั้นมาเราก็พิมพ์อีเมลที่ใช้ในการลงทะเบียนครับ ซึ่งในกรณีของผมเนี่ย ผมใช้ตัวที่ผม นะครับ เป็น license อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ดีกว่าผมลองเอาอีเมลที่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ลงทะเบียน license นะผมเอาเป็น คือผมมี ชอบเล่นเกมนะครับ <laughs> อันนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คือผมจะมี ID สำหรับเล่นเกมนะ ถ้าใครไม่คอเกมนะครับ next ไม่มีใช่ไหม อาจจะเป็นเลข2 next โอเค จากนั้นมาเขาให้เรากรอก password นะครับ ผมก็จะกรอก password next โอเค ตอนนี้มันก็จะส่งนะครับ security ไปที่มือถือนะครับ ของผมเอง enter code โอเค ตอนนี้มันก็จะไปส่งอีเมลนะครับ เข้าไปที่เมลของผมนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเปิด นะครับ ตัว ที่ผมมีก่อน โอเค แล้วก็ต้องใส่รหัส OTP โอเค หรือไปดูที่ Messenger ของมือถือ อ้าวทำไมยังไม่มาเลย More way โอเค อ่ะผมเอา more way to verify นะ โอเค ให้ส่งมาที่เบอร์มือถือดีกว่า โอเค อย่างนี้จะง่ายกว่า โอเคครับ 084191 แล้วก็ next คือรหัสเนี้ยเป็นรหัสที่มันจะ generate นะครับ เรื่อยๆนะ ตามที่เรานะครับ ขอไว้นะ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับทุกครั้งนะครับ อันนี้คือการนะครับ เช็คความปลอดภัยนะครับ โอเค ตรงนี้เจอแล้วนะ agree นะครับ แล้วก็ agree นะครับจึ๊บ แล้วก็ agree and continue นะครับบริเวณนี้นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย you sign in to all thing SketchUp นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ถ้าเรากลับมาโปรแกรม SketchUp เนี่ย มันจะขึ้นว่า start trial นะครับนะ trial นะ โอเค ทดลองใช้ และตอนนี้ครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีงานเก่าของผมที่ค้างอยู่นะ แต่ละคนอาจจะมีไม่เหมือนผมนะ เพราะว่าตรงนี้ recent file เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งกังวลอะไรนะครับ ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันวิธีการใช้งาน และนี่คือการลงทะเบียนครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนดูบริเวณบนขวาครับ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ครับจะบอกว่า your trial นะผมออกเสียงภาษาคนไทยนะตัวทดลองใช้ของคุณจะ end ตุลาคมวันที่ 13 ตุลาคมวันที่ 13 กี่วันล่ะ มาดูกัน วันนี้หน้าจอผมก็คือนะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ ก็ประมาณ 8 มันนับยังไง <laughs> นับวันที่ 4 นี้จะบอกหมดวันที่ 13 ถ้าเป็นนับวันที่ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประมาณ 8-9 วันประมาณนี้นะครับถ้าเราดูตามเวลาคือประมาณ 8 วันแล้วกันนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะบวกมาให้ดูว่าเนี่ยนี่คือวันที่หมด ซึ่งถ้ามันหมดนะครับ เราก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ มันจะลงทะเบียนใช้งานไม่ได้ นะครับ ก็ต้องไปซื้อตัวจริงมาใช้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ นี่คือโดยหลักการ แต่ถ้าเราเพื่อการเรียนรู้ นะครับ ถ้าการเรียนรู้เนี่ยนะครับ อาจจะมี choice อีกอันหนึ่งก็คือเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ เราอาจจะ sign out แล้วเราก็มาใช้อีเมลตัวใหม่ก็ได้ แต่ตรงนี้ผมไม่ recommend นะครับ วิธีนี้นะสำหรับคนที่เอาไปทำงานทำหากินนะครับ วิธีนี้คือวิธีที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ แต่สำหรับการเรียนรู้เนี่ยผมก็ ให้ทุกคนลองพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับ การเรียนรู้ก็น่าจะไม่มีปัญหามั้งอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าการเรียนรู้นะครับ เราต้องนะ ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนไปใช้ตัวยาแก้ไอหรืออะไรก็ตามนะครับหรือถ้าใครใช้อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเราทำเพื่อการเรียนรู้นะครับ เราก็ลงทะเบียนใช้ถูกต้องซะนะครับ ส่วน เรื่องของตัวยาแก้ไออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วกันนะ ผมก็จะไม่อยากจะมาพูดถึงตรงนี้เรื่องนี้นะครับ แต่เบื้องต้นแล้วให้เราโฟกัสไปที่การเรียนรู้นะครับ โอเค ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับ พร้อมที่จะลุยแล้วนะครับ ก็มาเจอกันเลยในตอนต่อไปครับ